เรียนท่านประธานคณะกรรมการและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงรัตนาพรถาวรวัฒน์นักเรียนจากโรงเรียนตาคงวิทยา รัชมังคลาภิเษก การทุจริตผิดกฎหมายทำลายชาติ สุดอนาถอำนาจนิยมจมลงเหว คอร์รัปชันทั้งโกงกินเป็นคนเลว ดุจดั่งเปลวไฟผลาญชาติพินาศพลัน ความเป็นผู้ที่มีจิตใจอันประกอบด้วยความเห็นผิด เป็นการผิดศีลธรรมของความประพฤติไปในทางที่เสื่อมเสีย หากเราหลง หากเราหลงอำนาจในความผิด จะทำให้เราตกอยู่ใต้อำนาจของความโลภ เป็นรากแก้วยืนต้นเติบโตเป็นการโกงกิน มีกิ่งใบประดุจหอกคอยทิ่มแทง ออกดอกเป็นกลิ่นคาวเลือด และคราบน้ำตาของประชาชนทั้งแผ่นดิน เพียงเพื่อสนองความต้องการของใครบางคน น้ำจากแม่น้ำทุกสายที่ไหลลง ก็ไม่เคยทำให้มหาสมุทรนั้นเต็มฉันใด ความอยากของมนุษย์ก็ฉันนั้น เพราะธรรมชาติของมนุษย์ไม่รู้จักพอ ไม่ชอบปรับขนาดจิตใจของตนให้เท่ากับทรัพย์สินเงินทอง แต่ชอบปรับขนาดของทรัพย์สินเงินทองให้เท่ากับใจของตน ทุกคนเกิดมาล้วนปรารถนาความสุข และประสงค์ที่จะดำเนินชีวิตโดยปราศจากการเบียดเบียน แต่โดยความเป็นจริงแล้ว ประเทศไทยเกลื่อนไปด้วยการเอารัดเอาเปรียบ เริ่มจากคอร์รัปชันเล็กๆ เช่น การจ้างการทำรายงานของนักเรียน ไปจนถึงการผ่านงบของข้าราชการและนักการเมือง ทำให้เยาวชนไทยผู้ได้ซึมซับและคุ้นชินวิถีที่อุบาทว์นี้ กลายเป็นผู้ที่มีนิสัยฉ้อโกง ชอบเบียดเบียนผู้อื่นโดยไร้จิตสำนึก การเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตน มีปรากฏเร่าร้อนเกิดขึ้นกับผู้ใด ก็จะเผาลนสันดานนั้นให้กราดกลุ้มมากยิ่งขึ้น บรรดาผู้ที่ถูกราคะเผาลนจะกราดกลุ้มในจิตใจ ประสบกับความตายเพราะความทุกข์ คือไม่ได้ในสิ่งที่ตนต้องการ ผู้ประกอบด้วยความโลภความอยากมีอยากได้ มีจิตใจที่ถูกปิดบังไปด้วยความหลงผิด คือมายาที่เปรียบเสมือนเวลาแห่งความหวาดกลัว เพราะจิตคิดแต่กรรมชั่วที่ตนทำลงไป กระวนกระวายเกรงว่าผู้อื่นจะรู้จะเห็น และไม่เป็นที่คบหาสมาคม เจ้าหน้าที่รัฐที่ทำชั่วคบคนเลวคนพาลจึงนับเป็นบุคคลนอกสายตาที่น่ารังเกียจและถูกสังคมหยามเหยียดอยู่ร่ำไป ดังนี้แล้ว บุคคลที่ประพฤติทุจริตคอร์รัปชันย่อมหาความสุขกายสบายใจไม่ได้เลย หากเราเป็นผู้หนึ่ง ที่ประสงค์ที่จะมีความสุขและความสำเร็จที่ยั่งยืน เราต้องรู้จักปฏิเสธพฤติกรรมเหล่านี้ ซึ่งในปัจจุบันประเทศไทยห่างเหินจากการนำหลักธรรมาภิบาลมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หนึ่งในนั้นคือความโปร่งใส ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องมี คือสุจริตและยุติธรรม ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ความซื่อสัตย์สุจริตจึงเป็นพื้นฐานของคนดี เป็นของขวัญอันมีราคาแพง เพราะจะหาซื้อไม่ได้จากคนราคาถูก คนราคาถูกสามารถซื้อได้ด้วยเงิน เพราะฉะนั้น คนราคาถูกที่ซื้อได้ด้วยเงิน จะสมบูรณ์ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต หาไม่ได้จากความสัตย์ซื่อถือคุณธรรม จึงมีอยู่เฉพาะคนที่เพชรนิลจินดาเทียบค่าไม่ได้ สุจริตธรรมนำตนให้พ้นผิด สุจริตธรรมนำชีวิตให้สดใส สุจริตธรรมนำตนห่างอบาย สุจริตธรรมนำไทยให้ยืนยง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับทีมที่สิบห้านะครับโรงเรียนมัธยมทับทิมสยามศูนย์สี่ครับ